สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆในช่อง All Football Boot ด้วยนะครับผมก็ ช่องสำหรับคนรักรองเท้าสตั๊ดนะครับหรือรองเท้าฟุตบอลเนาะวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับ สำหรับคลิปรีวิวรองเท้าสตั๊ดที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็เป็นสตั๊ดที่ เรียกว่าเป็นสตั๊ดนอกกระแสเลยนะครับอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้วเนาะสำหรับเจ้าตัว New Balance นะครับซึ่ง สตั๊ดตัวเนี้ยยี่ห้อของในแบรนด์ของ New Balance เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ไม่ ในไทยนะครับจะไม่มีตัวแทนนำเข้ามาจำหน่ายหรือจะไม่มีช็อปที่เป็นช็อปพวกรองเท้าสตั๊ดที่นำเข้ามาเนาะฉะนั้นเนี่ยทำให้เจ้าตัวแบรนด์ของ New Balance นะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าไซโลไหนก็ตามนะครับจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมในบ้านเราสักเท่าไหร่แล้วก็ จะไม่ค่อยเห็นใครใส่สักเท่าไหร่นะครับนั่นก็เป็นเหตุผลเพราะไม่มีการนำเอาเข้ามาขายแล้วก็รวมถึง การตีตลาดในบ้านเรานะครับเจ้าตัว New Balance เนี่ยจะไม่ค่อยได้เข้ามาทำตลาดสตั๊ดมากนะครับหรือไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาทำเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมเอาตัวที่น่าสนใจมานะครับเป็น สตั๊ดสายสปีดของทาง New Balance นะครับซึ่ง ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ออกมา สักพักหนึ่งแล้วนะครับจนจนปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าใกล้ที่จะเปลี่ยนเป็น generation ใหม่แล้วใกล้จะเปลี่ยนเป็นตัวเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับซึ่ง ตัวเนี้ย ต้องบอกเลยตั้งแต่ที่มันออกมานะครับผมชอบในเรื่องของตัวดีไซน์มันมากๆเลยนะครับโดยความที่ดีไซน์มันค่อนข้างที่จะแปลกตานะครับในหมวดของ สายสปีดนะครับที่ส่วนใหญ่รองเท้าสายสปีดนะครับพวก รูรอยเชือกส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลางนะครับจะไม่เยื้องมาแบบนี้นะครับซึ่ง พอเจ้าตัวนี้มันเยื้องมาแบบนี้ก็ก็ทำให้ส่วนตัวผมน่าสนใจพอสมควรเลยรวมถึง จากการที่ดูในรีวิวของต่างประเทศเนาะ จากการที่เขาสัมผัสการที่เขาจับอะผมรู้สึกว่าตัว upper มันบางแล้วก็เบามากๆนะครับ เนาะก็เลยอ ลองหาข้อมูลจากจากในในในพวกเพจรีวิวต่างๆก็ไม่พบว่า ของไทยเนี่ยไม่แทบไม่มีเลยนะครับก็เลยตัดสินใจลองทำการ pre-order เข้ามาแล้วก็ลองเอามา test เองเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ New Balance Furon วี เจ็ด นะครับเป็นเป็น รองเท้าสายสปีด generation ที่ เจ็ด ของตัว New Balance นะครับโดยที่ สีที่ผมเอามานะครับจะเป็นสี เรียกว่าเป็นสีเงินเนาะน่าจะเป็นสีในช่วงของบอลโลกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะเป็นสีเงินทั้งตัว upper เลยแล้วก็จะตัดด้วยสีเหมือน ออกสีทองนะบริเวณโลโก้ New Balance นะครับ นะครับ เนาะไปที่ตัวดีไซน์ของเจ้าตัว Furon วี เจ็ด นะครับตัว Furon วี เจ็ด นะดีไซน์ตัวรองเท้าจะเป็น รองเท้าที่มีเชือกนะครับเยื้องไปทางข้างเท้าด้านนอกแบบแบบมากๆเลยนะครับแบบมากๆสุดโต่งไปเลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่ามันเยื้องไปมากๆเลยนะครับจากแบบนี้นะครับโดยที่ตัวบริเวณ หน้า upper เนี่ยก็จะเป็น ผ้าถักทั้งหมดเลยนะครับ เป็นผ้าถักทั้งหมดเลยทั้งตัว แล้วก็อาจจะอาจจะเคลือบ เคลือบฟิล์มหรือเคลือบสารอะไรบางอย่างเพื่อให้ให้ตัว upper มีความแข็งแรงแล้วก็ไม่ ไม่อมน้ำนะครับ อันนี้คือตัวดีไซน์เนาะหลักๆจะเป็นสีเทานะครับ นะบริเวณ เกาะหุ้มส้นนะครับ ก็จะอยู่ข้างในแล้วก็จะมีความแข็งอยู่นะ นะครับ ไม่ไม่นุ่มนะครับ ไม่นุ่มไม่อ่อนเนาะ นะครับ แล้วก็ส่วนชุดพื้นนะครับ แน่นอนว่าเจ้าตัวนี้เป็นชุดพื้น เอช จี นะครับ จะเป็นปุ่มกลมทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นปุ่ม เอฟ จี นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม เอฟ จี ที่เป็นปุ่มลูกศรปุ่มใบมีดที่แบบว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ เหมาะสำหรับ คนที่ เน้นการวิ่งการออกตัวมากๆ ซึ่งส่วนตัวผมถ้าเล่นหญ้าจริงผมจะชอบปุ่มแบบนั้นมากๆนะแต่ว่าอันนี้คือเอามาเล่นหญ้าเทียมเป็นหลักเนาะ ก็จะใช้ปุ่มแบบนี้เป็นปุ่ม เอช จี นะครับ จะเป็นปุ่มกลมนะครับ แล้วก็ปุ่มกลมที่ ถ้าเราเอามือสัมผัสอะตัว ตัวปุ่มมันจะมันจะเหมือนแบบมันจะเว้าลงไปตรงกลางนะครับ นะมันจะไม่ได้กลมแบบกลมทื่อนะครับผม นะเดี๋ยวไปเจาะลึกกันทีตอนรีวิวตัว ชุดพื้นนะครับผม โอเคไปเริ่มกันในเรื่องของตัว เทคโนโลยีแล้วก็ เรื่องของวัสดุของตัวรองเท้าคู่นี้กันนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับมาพร้อมกับตัว upper ที่ชื่อว่า Hypoknit เนาะซึ่งทาง New Balance เขาให้ชื่อว่าตัวนี้คือ Hypoknit นะครับตัว Hypoknit นี่ก็คือหน้า upper ทั้งหมดเลยนะครับก็คือจะเป็นการที่ เขาขึ้นรูปด้วยด้วยผ้าถักนะครับแล้วก็จะเป็นเคลือบ เคลือบอาจจะเป็นฟิล์มหรือเป็น พลาสติกอะไรบางอย่างนะครับที่ที่ทำให้ตัว ตัว รองเท้าเนี่ยไม่ไม่อมน้ำแล้วก็ ตัวน้ำอ่ะไม่เข้าไปในรองเท้านะครับ ซึ่งพอเขาเอามารวมกันเนี่ย ก็เลยจะเรียกชื่อว่าเป็น Hypoknit ซึ่งส่วนตัวผมค่อนข้างชอบมากเลยนะครับถ้าดูจากการที่ผมสัมผัสนะครับมันจะนิ่มแล้วก็บางมากๆนะครับนิ่มคือแบบว่านิ่มเลยอะครับแบบ มันรู้สึกนิ่มตั้งแต่สัมผัสครั้งแรกเลยซึ่งซึ่งแบบว่าผมชอบมากๆแล้วก็มีความบางมากๆนะครับ ถ้าผมสอดไปด้านล่างเนี่ยจะเห็นนิ้วผมได้เลยที่ดันขึ้นมานะครับซึ่งบางมากๆนะ นี่ครับบริเวณหน้าเท้าจะบางมากๆนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งเลยตัว ตัวหน้าเท้ารูปทรงเท้าที่ผมทำการสั่งซื้อมาเป็นรูปทรง ดีนะครับก็คือหน้าเท้ากว้างนะนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีในใน part ของการสวมใส่เนาะนะครับเรื่องของรูปทรงเท้านะครับ เนาะไปที่กลับมาที่เรื่องของ upper นะครับจะเป็นแบบนี้หมดเลยทีนี้ มาในส่วนของตัวไฮไลท์หลักของตัวรองเท้าคู่นี้คือบริเวณเชือกนะครับ เราจะสังเกตว่าเชือกมันมันเยื้องมาทางด้านแบบข้างเท้าด้านนอกแบบเอามากๆเลยจนแทบจะจะสุดขอบรองเท้าแล้วนะครับ ก็คือ เชือกอะร้อยแค่นี้เลยนะครับ ก็คือจะสั้นมากๆเลยนะครับทำให้บริเวณด้านหน้าเนี้ยจะมีพื้นที่ในการสัมผัสบอลค่อนข้างมาก รวมถึงบริเวณนี้ครับ บริเวณที่เราใช้ยิงประตูหลังเท้าเงี้ยจะมีพื้นที่ค่อนข้างมากเลยนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ทั้งโซนนี้แล้วก็โซนนี้นะครับ จะมีพื้นที่ในการสัมผัสบอลการทัชบอลการยิงประตูค่อนข้างเยอะนะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเป็นรูปทรงที่ที่แบบเชือกเยื้องไปทางด้านข้างเท้าด้านนอกเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ยังทำได้ดีแล้วก็สมกับเป็นรองเท้าสาย speed คือ ความกระชับที่ยังอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะ เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่า ด้วยความที่ปกติรองเท้าที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นในไซโลของ ไม่สาย control ก็สายแบบพวกสาย power สายจู่โจมสายทำประตูอะไรประมาณนี้ มากกว่า แต่ว่าเจ้าตัวนี้มาในสาย speed นะครับ ซึ่งมันก็กระชับพอสมควรนะครับ พอเชือกมันมาอยู่ด้านข้างเนี่ยทำให้แบบการร้อยเชือกมันจะมีแค่นี้เลย นะแค่นี้เลยนะครับ ส่วนนี้ที่ทาง New Balance เขา ทำเป็น upper นะครับ มันก็จะเป็น upper แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงเชือกให้ดูนะครับ มันเหมือนจะเป็น upper อีกชั้นหนึ่งนะครับ จะแหวกให้ดูนะ นะครับ นี่ บริเวณข้อเท้าเนี่ยจะเป็นผ้าผ้า knit ผ้า knit เพียวๆเลยนะครับ แล้วก็บริเวณตรงรอยเชือกตรงนี้นะครับ เขาจะทำเป็นเหมือนตัว upper ตัวเนี้ย หุ้มมาอีกทีหนึ่งนะครับนี่แบบนี้ นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนเป็นโครง support นะครับ เป็นโครง support ที่เชื่อมเชื่อมต่อกับตัวเชือกนะทำให้เวลาเราดึงเนี่ย ตัวโครงเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือน เหมือนช่วยในการโอบอุ้มตัวตัวเท้าเราทำให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยช่วยได้เยอะเลยนะครับทำให้บริเวณช่วงเนี้ยบริเวณหลังเท้าเราอ่ะไม่ได้รู้สึกแบบโหวงเหวงหรือรู้สึกแบบไม่กระชับนะครับ feeling ของการสวมใส่นะครับ ก็จะรู้สึกกระชับเหมือนรองเท้าสาย speed ทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกแบบแปลกๆนะ อันนี้จะเป็นเนี่ยครับเป็นผ้าผ้าอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีอันนี้ชั้นหนึ่ง นะครับ ซึ่งไม่ได้รู้สึกว่ามันหนาหรือหรือรำคาญเลยนะครับ เนาะ ส่วนบริเวณด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีการบุ เป็นเหมือนบุบุบุผ้าบุผ้าแบบเนี้ย อีกชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมมันเหมือนเป็นเชิงว่าตัวผ้าอันเนี้ยตัวผ้าตัวผ้า knit อันเนี้ยมันจะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ตัวเนี้ย สีเทาๆเนี่ยเคลือบด้านหน้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ ทำให้บริเวณด้านในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็น texture มันจะเป็นผ้า นะครับนุ่มๆเลยนะครับ แต่ว่าเป็นผ้าที่บางนะครับ ซึ่งโดยรวมก็ถือว่า ดีมากๆนะ ผมชอบแบบ ชอบ feeling มันมากๆ แล้วก็ บริเวณตรง texture นะครับ ตรง upper เนี่ยถ้าเราซูมดีตรง texture มันจะมีเหมือนเป็น texture เหมือนมันไม่ได้เรียบทีเดียวจะเป็นเหมือนเป็นหลุมๆนะครับ นี่ครับหลุมๆแบบนี้ ช่วยในเรื่องของพวกแรงเสียดทานในการสัมผัสบอลเล็กน้อยนะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือตัว upper เนี่ยมัน มันไม่แบบมันไม่ลื่นเวลาเวลาบอลมาสัมผัสมันเนี่ยมันจะมีความ ฝืดนิดนึงนะครับ ไม่ไม่ได้แบบลื่นเหมือนพวก Mercurial นะครับ ที่แบบว่า upper ไม่ได้แบบ แบบ upper ลื่นไปเลยนะครับ ไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการจับบอลไม่ใช่แบบนั้นนะ นะครับ บริเวณข้างเท้าด้านนอกถัดลงมาเนี่ยบริเวณส้นเท้าจะมีเขียนตัวคำว่า New Balance นะครับ นี่คือบริเวณด้านหลังนะครับ จะเขียนคำว่า Furon นะครับนี่ก็เป็นชื่อไซโลเนาะ สาย speed นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัว outsole in อ่ะโทษทีครับตัว insole มาให้ดู นะครับ นี่บริเวณด้านในนะครับ เป็นด้านในแต่การเก็บงานผมถือว่ามันดีมากๆเลยนะ ดีกว่าแบรนด์ดังๆ อยู่พอสมควรนะในหลายๆรุ่นนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะ อันนี้เป็น insole ด้านในหรือพื้นด้านในนะ ก็จะเป็นผ้าที่แบบว่า ตัวเนี้ยมันมันมันกันลื่นด้วยนะ เวลาเราใส่ถุงเท้าเข้าไปจะรู้สึกว่ามันฝืดๆติดตัวแผ่นพื้นเนาะ แล้วก็จะเป็นโฟมธรรมดานะครับ มีความนุ่มอยู่นะครับเนี่ยมีความนุ่มอยู่นะครับ ด้านหน้าก็ก็บางนะ แต่ว่ายังรับรู้ถึงความนุ่มอยู่ ในระดับหนึ่งเนาะนะครับ ส่วนตัวผมที่ลองเอาไปใส่แล้วก็ feeling ส่วนทุกอย่างนี่โอเคเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่า พื้นยันหรือเจ็บฝ่าเท้าเลยนะครับผม เดี๋ยวไปกันที่ตัวชุดพื้นนะครับ ตัวชุดพื้น แน่นอนที่ผมบอกเป็นปุ่ม เอช จี เนาะนะครับ ก็เป็นปุ่มกลมทั้งหมดเลย ดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับ เอช จี รุ่นอื่นๆนะครับเนาะตัวตรงนี้จะมีแกนกลางทำให้ตรงกลางเท้าจะแข็งนะครับ เห็นไหม แล้วก็บริเวณปลายเท้าเนี่ยจะอ่อนยืดหยุ่นได้ดีนะครับ นะครับ ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกไปนะครับ บริเวณ ปุ่มนะครับ เห็นไหม ถ้าถ้าเราสังเกตดูปุ่มมันจะมี มันจะเป็นหลุมอีกชั้นหนึ่งตรงกลางลงไปนะครับ จะไม่ได้เป็นกลมทื่อๆทีเดียวนะครับ ก็ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็เรื่องของเวลาเราไปเล่นหญ้าเทียม ก็จะช่วยนะครับ ที่มันมีพวกเม็ดหญ้าเทียมเนาะ นะครับ นี่คือปุ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะไปทำการ สวมใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาสรุป แล้วก็จะมาบอกฟีลลิ่งของการนำไปใช้งานนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการสวมใส่ให้ดูนะครับว่าเจ้าตัว New Balance Furon วี เจ็ด ตัวนี้ในชุดพื้น เอช จี เนี่ย ในจะสวมใส่ยากหรือง่ายขนาดไหนนะครับ ก่อนที่จะไปทำการสวมใส่ผมจะขออนุญาตเกริ่นก่อนเลยว่าเจ้าตัวเนี้ย มันเป็น โมเดล ตัว D นะครับ หรือโมเดลของคนหน้าเท้ากว้างนะครับอ ขออนุญาตแจ้งแค่นี้แจ้งก่อนนะครับในชุดพื้น เอช จี นะครับ ทาง New Balance นะครับ จะ ทำการแบ่งตัวรองเท้าตัวเนี้ย จะมีอยู่สองโมเดลนะครับ จะมีโมเดลที่เป็นหน้าเท้าปกติ คือรูปทรงมันจะเป็นแบบ ออกเรียวๆหน่อยกับ ตัวหน้าเท้ากว้างก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าสังเกตตรงบริเวณด้านนี้ตรงเนี้ย ตรงบริเวณตรงเนี้ยมันจะมันจะมันจะอูมออกมานิดนึงนะครับ อูมออกมานิดนึงนะครับทำให้ ใส่สบายกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปสวมใส่ให้เพื่อนๆดูเนาะเราจะได้อธิบายว่าทำไมต้องใส่ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะคลายเชือกออก เล็กน้อยเนาะ จริงๆมันไม่ได้แทบไม่ได้มีผลอะไรเลยนะ ตัวเชือกเนี่ย ขอเริ่มตัวจากตัว เท้าซ้ายก่อนนะครับ คือเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายมากๆนะสำหรับผม ก็ปกติเลย นะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่ง่าย ครับ ทีนี้ก็ ตัวเชือกก็ผูก แค่นี้มันได้แค่นี้ครับ เชือกมัน ค่อนข้างสั้นนะครับ นี่ นี่แล้วก็มัด แล้วก็จริงๆผมจะ เอาเชือกซ่อนไปข้างใน เพราะว่า ด้วยความที่เชือกมันอยู่บริเวณด้านข้างเท้าด้านนอก ถ้าผมปล่อยไว้มันจะผมรู้สึกมันจะรุงรังไปหน่อย ผมก็จะเก็บแบบนี้เวลาเล่นนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ อืมครับ ใส่ง่ายนะครับ จริงๆในอ่าก่อนหน้านี้ผมจะแยกคอนเทนต์การสวมใส่เป็น เป็นอีกคลิปหนึ่งแยกไปเนาะ แต่ว่า ด้วยความที่ว่า หน้าเท้าผมเป็นเป็นหน้าเท้าปกติค่อนไปทางเรียวนะครับ ทำให้ ในหลายๆครั้งผมรู้สึกว่าเวลาผมรีวิวการสวมใส่หรือสวมใส่ให้ดูเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่ที่ได้รับชมเนี่ยจะไม่ เรียกว่าไงจะไม่ได้รับข้อมูลที่ ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยได้เป็นประโยชน์สักเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ด้วยความที่ผมหน้าเท้าเรียวใส่อะไรมันก็ง่ายไปหมดใส่อะไรมันก็มันก็ได้มันก็มันก็สบายไปหมด มันก็เลยแบบว่า ในฟีลลิ่งที่ได้รับ ของของผมกับกับ คนส่วนใหญ่มันผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ก็เลย หลังๆก็เลยแบบว่าไม่ไม่ได้ทำคลิป ในบางตัวที่แบบไม่ได้ลองไม่ได้สวมใส่ให้ดูนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวจะพยายามรวมไปในคลิปเดียวไปเลยเนาะนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ในเท้าผมเนาะต้องบอกก่อนเลยสาเหตุที่มันเป็น ที่ที่ผมใส่ตัวทรงดีหรือทรงหน้าเท้ากว้างจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจสั่งตัวนี้เนาะ แต่ว่าผมเหมือนสั่งผิดไปนะครับ แต่ว่า ความที่สั่งผิดไปก็ไม่ได้เป็นข้อเสียซะทีเดียวนะ ผมก็ยังรู้สึกว่า ใส่สบายอยู่นะครับ ทีนี้ มาในเรื่องของตัว รูปทรงรองเท้าเนาะนะครับ ด้วยความที่มันเป็นหน้าเท้ากว้างเนาะทำให้พอผมใส่เข้าไปเนี่ยข้างในเนี่ย ผมไม่รู้สึกไม่รู้สึกบีบใดๆเลยนะครับ แต่จะรู้สึกกระชับบริเวณนี้เลยนะครับ กระชับกระชับแบบที่ไม่กดแล้วก็ไม่เจ็บนะครับ เป็นรู้สึกแบบ กระชับที่แบบเรามั่นใจนะครับ เรามั่นใจมากๆนะครับอยากจะให้ดู นะครับตัวรูปทรงรองเท้าเนาะเวลาอยู่รองเท้าเนาะ ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของชุดพื้นหายห่วงครับ ตัวนี้ เอาไปใช้งานจริงแล้ว ยืนเต็มเท้าใส่สบายไม่มีการ ปวดฝ่าเท้าหรือยันฝ่าเท้าเลยด้วยความที่มันเป็นปุ่มกลมเนาะนะครับ การจิกพื้นการแบบบิดแบบเนี้ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะเป็นปุ่มกลมนะครับ ทีนี้ ผมอยากจะให้ทุกทุกคนดูตัว upper นะครับ สังเกตผมพยายามจะขยับนิ้วข้างในเนาะเนี่ยนะ จะเห็นได้ว่า upper มันแบบมันบางมากๆ แล้วก็ นุ่มมากๆนะครับ คือแบบข้างในในเท้าผมนี่คือแบบ สบายมากๆนะ feeling นี้ที่แบบสบายนุ่มๆแบบเนี้ย อ่าถ้าที่ผมเคยใส่มาจะมีแค่ตัว Puma Future นะครับที่ที่ที่รีวิวไปตัวสีเขียวนีออนนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยจะข้างในครับข้างในการสวมใส่ feeling จะคล้ายๆนั่นเลยคือแบบสบายแล้วก็ กระชับนะครับรวมถึง นอกจากความสบายความกระชับแล้วตัวเนี้ยน้ำหนักเบาแบบเบามากๆนะครับ ตัวเนี้ย ผมเอาไปชั่งนะครับ น้ำหนักไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมด้วยซ้ำประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นรองเท้าที่ เบาที่สุดตั้งแต่ผมเคยใส่รองเท้ามาแล้วนะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเบาที่สุดที่ผมเคยใส่มาจะเป็นพวก Mercurial นะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่ากรัมอะไรประมาณนี้ครับ แต่ตัวเนี้ย มันไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะครับ มันหนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆเอง ซึ่ง ตอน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 เอาไปชั่งแล้วก็ตอนสวมใส่ก็คือว้าวมากๆนะครับ มันได้ทั้งความกระชับแล้วก็ความ สบายที่ที่ในบางครั้งตัวพวก Mercurial หรือ สาย speed อื่นๆให้ไม่ได้นะครับ ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะนะครับ เดี๋ยวไปดูสรุปกันเลยนะครับผม ครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวแล้วก็ รีวิวการสวมใส่ให้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัว New Balance Furon วี เจ็ด นะครับก็ ต้องบอกเลยว่าเป็นรองเท้าสาย speed ที่ผมชอบที่สุดเลยใน ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนาะตัวนี้มันมันออกในปี สองพันยี่สิบสาม เนาะก็ขออนุญาตนับเป็นปีนั้นเนาะนะครับซึ่งสิ่งที่ที่ชอบแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆก็คือในเรื่องของความนุ่มแล้วก็ความ สบายรวมถึงความเบานะครับในในใน ในความที่มันเป็นสาย speed เนาะซึ่งก่อนหน้านี้ที่ สาย speed ที่ผมได้ใส่จากปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Nike ตัว Adidas เนี่ยสิ่งที่ ที่เหมือนแบบว่าบางทีอ่ะ ความเบาเราได้รับจากทั้งทั้งสอง แต่ว่าเรื่องของความสบายในการสวมใส่นะครับมันจะยังจะขาดหายไปรวมถึงเวลา การเอาไปใช้งานนะครับจะใช้งานได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับกับกับกับเม็ดเงินที่ผมจ่ายไปเนาะนะครับในเรื่องของตัวชุดพื้นนะครับ ถ้าเป็นของทาง Adidas เนาะที่ผมเคยแจ้งไปก็คือผม ทรมานมากๆเวลาใส่ตัวพวก Adidas ตระกูล X ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น X Crazy Fast X Speed Portal นะครับจะเจ็บฝ่าเท้ามากๆจนแบบเล่นต่อไม่ได้หรือแบบ ถ้าฝืนเล่นก็คือเราจะเล่นไม่ค่อยออกเพราะว่ามันมันเจ็บฝ่าเท้านะครับพื้นมันค่อนข้างแข็งนะครับรวมถึงตัวตัวอันนี้คือผมพูดเนี่ยคือชุดพื้น เอ จี หมดเลยนะครับ รวมถึงตัวของ Nike พวก Nike Mercurial Vapor นะครับในชุดพื้น เอ จี ก็เหมือนกันครับตัว Zoom นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Zoom ตัว Vapor สิบสี่ Vapor สิบสาม นะครับคือซึ่งครึ่งผมแบบ ใส่มาหมดแล้วแทบทุกรุ่นเนาะในในชุดพื้น เอ จี เหมือนกันแต่ว่า ใน ในการเอาไปใช้งานนะครับมันยังปวดฝ่าเท้าอยู่ผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันมัน มันคืออะไรมันมันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเหมือนเท่าที่ผมรู้สึกนะเหมือน ตรงกลางเท้าครับตรงกลางเท้าของพวก Nike มันจะค่อนข้างแข็งนะเพราะว่าจะเป็นปุ่ม เหมือนเป็นปุ่ม ลูกศรเนาะมันจะค่อนข้างแข็งแล้วก็จะยันเท้าเท้าหน่อยๆแล้วก็เหมือนชุดพื้นถ้าที่ผมสังเกตเหมือนตัวพื้นมันค่อนข้างบางด้วยทำให้ทำให้มันมีแรงสะเทือนเยอะนะครับ ตัดกลับมาที่เจ้าตัวนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานจริงอ่ะคือปุ่มกลมนะครับปุ่มกลมอันนี้ก็คือแบบเหมือนกับพวก เอ จี หรือตัว เอช จี ทั่วไปคือจะเป็นลักษณะปุ่มกลมเนาะแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือ feeling ที่ได้รับเวลาสวมใส่นะครับตัวนี้ผมไม่รู้สึกเจ็บฝ่าเท้าแล้วก็ไม่ปวดเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่ชอบคือมันมันเยื้องไปทางข้างเท้าด้านนอกเนาะซึ่ง ผมค่อนข้างที่จะชอบในลักษณะดีไซน์แบบนี้เนาะเพราะว่าเวลาแบบเราตวัดยิงหรือเราตวัดเปิดอะไรเงี้ยจังหวะมันผมว่ามัน มันสะดวกสบายในการในการ วาดเท้าการตวัดเท้ากว่าเพราะว่าแบบบางทีถ้าแบบเชือกมันอยู่ตรงกลางเนาะบางทีเวลาเราจังหวะวางเท้าหรือจังหวะที่เราจะต้องแบบ ตัวตัวรองเท้าตัวเท้าจะต้องสัมผัสกับบอลเราอาจจะต้องแบบ จัดองศาจัดเอียงแต่ว่าในในด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยมันแบบ มันเอียงมาให้อยู่แล้วเนาะเวลาเรา ตวัดยิงเวลาเราเนี่ยมันมันโดนแบบโดนหน้าเท้าเราเต็มๆเลยไม่มีเชือกมาขวางอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็สิ่งที่ชอบมากๆเลยคือเนี่ยครับความนุ่ม มันมันนุ่มแบบมันนุ่มมากๆนะครับอยากให้ทุกคนได้ได้ลองสัมผัสซึ่งก็เข้าใจว่ามันค่อนข้างที่จะ หาจับได้ยากเพราะว่าที่ช็อปไทยไม่มีเลยนะ มันนุ่มแบบ มันนุ่มนุ่มแบบนุ่มมากๆนุ่มมากๆจริงๆนะครับตัวเนี้ย ต้องยอมรับเลยว่าดีมากๆนะครับผมก็ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมสำหรับ เจ้าตัว New Balance Furon วี เจ็ด เนาะนะครับ ก็คือ ผมชอบมากๆนะครับตัวนี้นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ สำหรับเจ้าตัว New Balance นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันเป็น Furon วี เจ็ด Plus นะครับ จะเป็นตัวพัฒนามาจากตัว วี เจ็ด นะครับ ก็จะเป็น พัฒนามาเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถอาจจะ pre-order กับผมได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถาม แล้วก็สามารถ pre-order กับผมได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ